รถเกี่ยวข้าวเกาหลีครับผม เกี่ยวเกี่ยวจำต่อเลยครับผมเนี่ย เกี่ยวจำต่อเฟืองเลยไหมรถเกี่ยวบ้านเนี่ย เข้าของงามงามครับ นะครับตีปั้นขึ้นไปนั่นเลยครับแล้วมาออกท้ายครับบ้านเฮาตีละเอียดนี่ครับรถเกี่ยว สวัสดีครับผมเจอกันแล้วผมกับ Big เอ็ม ซี ครับผม วันนี้พามาเบิ้งรถ เกี่ยวข้าวเกาหลีครับผม นะครับผมวันนี้ข้าวเต็มอุ้มแล้วเพิ่นกำลังปล่อยข้าวอุ้มครับผม นั้นรถขนครับผม ปล่อยแล้วครับผม นั่นเป็นรถขนเข้าไปใส่ไปเข้าโรงอบอีครับผมเกาหลีครับบริต้าเข้าครับผมเขาเข้าโรงอบเลยครับผม นี่ปล่อยอุ้มครับผม เข้าเต็มแล้ว เฮ็ดงานครับผมมื้อนี้พักเที่ยง ก็เลยออกมา รอเบิ่งรถเกี่ยวครับผมเกี่ยวอยู่ ข้างร้านโรงงานนี่แหละครับผม อ่าเดี๋ยวซูมไปเบิ่งครับผม นี่เป็น รถเกี่ยวรุ่นคูโบต้าครับผม ดับเบิลยู อาร์ เก้าสิบ ครับผม นั่นเป็นรถอุ้มครับผม รถอุ้มเข้าไปใส่โรงอบครับผม เดี๋ยวโรงอบโรงอบนะครับหลังขาวๆ อยู่หน้ารถสีฟ้านะครับผม มันเป็นโรงอบครับผมโรงอบเข้าครับผม เอาครับผม รอให้เบิร์มันปล่อยเข้ากันครับ เรามาเบิกต่อมันเกี่ยวครับผม ปล่อยเต็มแล้วครับผม พามาเบิ่งไกลๆครับ นี่เป็นรถเกี่ยวเกาหลีครับผม รถเกี่ยวข้าวเกาหลีครับผม เกี่ยวเกี่ยวจำต่อเลยครับผมเนี่ย เท่าครับผม คูโบต้า ดับเบิลยู อาร์ เก้าสิบ ครับผม เบิ่มเกี่ยวครับผม เกี่ยวจำต่อเลยครับผม เบิ่งต่อเข้าครับผม เฟืองนี่เลี้ยงเตียวแต่ ลวงเข้ามันครับผม เกี่ยวจำต่อเลย เฟืองมันนี่เขาสิเอามา เอารถมาปั้นม้วนเป็นก้อนครับผมเอาไว้ไปเกลืองัวครับผม ม้วนเป็นก้อนแบบนี้ครับผม นี่เป็นฟาร์มงัวไอ้เพื่อนครับผมไอ้นุ่มครับผม ฟาร์มงัวอยู่ ทางงัวอยู่ฟาร์มงัวอยู่ข้างๆนี่ครับผม นี่เป็นรถ รถเกี่ยวประเทศเกาหลีใต้ครับผม ผมก็บ่เคยเห็นครับผมเพิ่งมาเบิ่งไกลๆนะครับผมเคยเห็นแต่ขับรถผ่าน โอ้เกี่ยวไกลสิแล้วแล้วนี่ เกี่ยวมาแล้วครับผม เกี่ยวจำต่อเฟืองเลยไหมรถเกี่ยวบ้านเนี่ย เข้าของงามงามครับ เข้าบ้านเนี่ย มาแล้วผม โอ้แดดฮ้อนนะจักหน่อยครับ นี่เป็นคูโบต้าครับผม อ๋อมันตีเป็นห่วงมันนี้เลยครับผม เห็นไหมครับมันตีปั้นขึ้นไปนั่นเลยครับแล้วมาออกท้ายครับบ้านเฮาตีละเอียดนี่ครับรถเกี่ยว นี่ครับ คือรถ เกี่ยวประเทศเกาหลีใต้ครับผม เออ ใกล้สิหมดแล้ว อู้หายเข้า เรียบร้อยแล้วครับผมไฮนี่ เก็บแจนั่นก็หมดแล้ว บ้านเขาเข้าราคาดีครับผมเกาหลี ได้ขายหมดคุอย่างครับผม ข้าวเฟืองนี่ก็เอาไว้ขายให้งัวครับผมฟาร์มงัว เขาสิม้วนแบบเป็นก้อนแบบ ดิบๆแบบนี้เขาก็ แพ็คไว้เลยครับผม มันจะมีรถแพ็คอีกทีนึงครับผม เกี่ยวเสร็จแล้ว
เอากลับมาแล้วครับ
เกี่ยวเสร็จแล้วครับผมให้นี่ กำลังปล่อยข้าวใส่ รถขนอีกทีครับผม เดี๋ยวซูมให้เพื่อนครับ ปล่อยแล้วครับผม ดินเปียกครับผมดินลุ่มครับผมเลย มีแต่ขี้ตมครับผม เสร็จแล้วเนี่ยก็สิกลับมั้งเนี่ย ครับ มีรถลากอีกทีครับผมเทรลเลอร์น้อย เอารถไถน้อยลากครับคันเนี่ย บางคันเขาเอารถไถใหญ่ครับผม ฝั่งนู้นเขาก็เกี่ยวกันครับผม ฝั่งทางนู้นนู่น ขับรถผ่านมาอยู่ครับ เสร็จแล้ว กำลังที่ถอยขึ้นรถ เอาขึ้นผู้เดียวเลยบ่เนี่ย แม่คือสุดยอดนะครับ โอ้ ไถผู้เดียวขึ้นเอาขึ้นผู้เดียวเลย ไปแล้วลุงนี่ไปแล้ว คันนี้ก็เอาขึ้นแล้ว ปึ๊บ เป็นกระเด้งแล้วครับผมเทรลเลอร์ ลากรถเกี่ยวบ้านเขา สบายคักครับเขาเฮ็ด เสร็จแล้ว อาสิกลับแล้วล็อกแล้วยังใช่เหรอ <laughs> นี่
이거 시골 지금 일하는 게 일도 아니야.
<laughs> ไทกุกอันตกกะเทโย นี่ กลับแล้ว ลากลับแล้วครับผมรถเกี่ยวเฮ็ดง่ายครับครับผม ไปแล้วครับผม นี่เป็นรุ่นคูโบต้าครับผม ดับเบิลยู อาร์ เก้าสิบ เอาครับผม อันนี้มาพาท่ามาถ่ายเบื้องรถ เกี่ยวของประเทศเกาหลีใต้ครับผม เอาครับสุดท้ายแล้วครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมที่แวะเข้ามารับชมครับผม ลาแล้วครับผมคลิปนี้พามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวของประเทศเกาหลีใต้ครับผม นาเขาทุ่งบักง่ายครับผมของประเทศเกาหลีใต้ครับผม ข้าวเขานี่งามครับเป็นราคาครับผม ต่างกันกับข้าวบ้านราคาข้าวบ้านเฮาครับผม นี่ครับมันเป็นอันนี้มันมีอันนี้มาฟาร์มงัวครับผม มันมีเครื่องตีเฟือง ให้มากองกันอยู่ครับผมอันนี้เป็นของเท่าแก่ไอ้นุ่มครับฟาร์มงัวครับผม มันเป็นเครื่องตีแบบนี้ครับผม เดี๋ยวมีโอกาสมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีครับผม นี่เป็นฟาร์มงัวของไอ้เพื่อนครับผม เอาครับผมขอบคุณทุกลาแล้วครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม ที่แวะเข้ามารับชมผมบ๊ายบาย